สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมได้มีโอกาสฟังคำสัมภาษณ์ของอาจารย์ทวีสุขธรรมศักดิ์ท่านเป็นที่ปรึกษาด้านธุรกิจนักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์ระหว่างประเทศท่านพูดในหัวข้อว่าถ้ามองไม่ออกพลิกโอกาสผิดไทยจะหลุดจากกับดักหนี้ไม่ได้เลยเป็นรายการของคุณอิกบรรพตผมสรุปย่อๆให้ฟังดีกว่าท่านอาจารย์ทวีสุขผมเป็น FC ของท่านมาตลอดอาจารย์ทวีสุขชี้เห็นว่าเรากำลังเผชิญหน้ากับภาวะวิกฤตซึ่งเป็นวิกฤตที่หนักที่สุดในประวัติศาสตร์ที่มวลมนุษยชาติเคยเจอมาและเรากำลังอยู่ในจุดที่เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อในทุกมิติไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจสังคมและนวัตกรรมส่วนประเทศไทยนั้นอยู่ตรงไหนอาจารย์ทวีสุขพูดอย่างนี้ครับหนึ่งเราไม่ต้องไปเข้าข้างฝ่ายใดเลยแต่สองเราต้องเตรียมผลิตอาหารครั้งใหญ่เพราะในที่สุดอาหารทั้งโลกจะขาดไม่ใช่อาหารอย่างเดียวปุ๋ยกระบวนการผลิตน้ำอาจารย์ทวีสุขพูดบอกว่าผมเห็นจากตอนปิดประเทศโควิดประเทศที่ผลิตอาหารไม่ได้อย่างสิงคโปร์ต้องขอซื้ออาหารจากเราขอแบบหน้าด้านให้ผู้นำประเทศโทรมาขอเพื่อที่จะแบบให้ประเทศเขาขาดแล้วนะซึ่งเราก็ต้องแบ่งไปให้เขาอย่างเงี้ยและในอนาคตจะขาดยิ่งกว่านี้อีกอาจารย์ทวีสุขพูดต่อมาจะเกิดการอพยพเคลื่อนถิ่นฐานครั้งใหญ่ของมนุษยชาติเลยการอพยพครั้งใหญ่อยู่ที่ว่าแล้วจะอพยพไปไหนในโลกมีไม่กี่ที่ที่มีความสมบูรณ์ในทางอาหารความปลอดภัยการอำนวยความสะดวกต่างๆนั้นวันนี้มันไม่เหมือนสงครามโลกครั้งที่สองคนมีความสะดวกมากขึ้นตรงนี้อาจารย์ทวีสุขว่าจะเป็นโอกาสอันใหญ่ของประเทศไทยอาจารย์ทวีสุขพูดถึง smart grid ซึ่งเป็น vision ของจีนที่วางไว้ว่าทำไมจีนถึงดัน EV ขึ้นมาเพราะว่าถ้าเราทำพลังงานลองนึกภาพเราเปิดไฟเราใช้ไฟเราขับรถออกมาเราใช้น้ำมันเราทำอาหารเราใช้แก๊สเราใช้พลังงาน3อย่างคือไฟฟ้าน้ำมันและก๊าซธรรมชาติด้วยเหตุนี้การทำ smart grid ระบบโครงข่ายไฟฟ้าอัจฉริยะที่นำเทคโนโลยีหลากหลายประเภทเข้ามาทำงานร่วมกันทุกอย่างเป็นไฟฟ้าคุณใช้ไฟฟ้าคุณใช้รถยนต์ไฟฟ้าคุณทำอาหารด้วยไฟฟ้าแต่อาจจะเห็นแก๊สบ้างบางแห่งก็แล้วไปบางคนชอบแต่ถ้าถึงจุดหนึ่งไฟฟ้ามาแทนได้คุณก็จะสร้างแหล่งกำเนิดไฟฟ้าหลายๆอันแล้วใส่ smart grid เข้าไปนั่นคือ vision ของจีนที่วางไว้ตรงนี้เลยเพราะเขาขาดแหล่งพลังงานในตอนนั้นที่เราเห็นว่าเขาทำไมถึงแทรกแซงในพม่าทำไมเขาถึงสร้างทางสร้างเชื่อมในคาซัคสถานสร้างทางเชื่อมกับรัสเซียเพราะหัวใจนอกจากโลจิสติกแล้วก็คือพลังงานที่มันขาดไม่ได้ถ้าจุดกำเนิดทุกอย่างมันวิ่งไปเป็นไฟฟ้าทั้งหมดอาจารย์ทวีสุขยังบอกว่าเมื่อพิจารณาในเชิงภูมิศาสตร์แล้วประเทศไทยหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องเป็นจุดศูนย์กลางของความขัดแย้งของประเทศมหาอำนาจรวมทั้งการก่อวินาศกรรมซะด้วยซ้ำทางด้านความปลอดภัยก็ต้องมองเรื่องการวินาศกรรมเราเห็นแล้วว่าทั้งเรื่องการเมืองเรื่องสิ่งที่เป็นการเมืองระดับโลกที่เข้ามาแทรกแซงอยู่ในประเทศไทยนั้นไม่ว่าจะเป็นผ่านกระบวนการต่างๆมันมีอยู่ในนี้ครบหมดแล้วเพียงแต่ว่าเราจะบริหาร จุดตัดสินใจคือตัวรัฐบาลในแต่ละช่วงตอนนี้จึงเรียกได้ว่าอยู่ในจุดที่เป็นหัวเลี้ยวหัวต่ออาจารย์ทวีสุขท่านพูดบอกว่ามีคนถามว่าเป็นติ่งจีนหรือเปล่าทำไมอาจารย์พูดเชียร์แต่จีนประเด็นที่ชี้พิสูจน์เห็นได้ง่ายๆอาจารย์ทวีสุขบอกว่าสังคมตะวันตกมันล่มสลายไปเกือบหมดแล้วคุณไปเทียบง่ายๆอย่างรถไฟฟ้าในมหานครนิวยอร์กกับรถไฟฟ้าในปักกิ่งในจีนในอะไรอย่างนี้มันคนละแบบกันแล้วความปลอดภัยในประเทศมันคนละแบบกันแล้วทีนี้มันอยู่ที่ว่าเทคโนโลยีสูงสุดใครมีผมคิดว่าน่าจะมีและเก็บกันไว้ทั้งคู่แหละแต่สุดท้ายมันเป็นจังหวะสุดท้ายของการปะทะกันว่าใครสามารถจะหักหน้าที่สุดท้ายตรงนั้นได้เหมือนกรณีรัสเซียยูเครนพอรัสเซียเข้าใจวางยุทธศาสตร์เสร็จปุ๊บไม่รุกและใช้ระบบเศรษฐกิจเข้าไปจัดการนาโต้เพราะว่าไม่ได้รุกกับยูเครนตอนแรกจะรุกกับยูเครนเลยให้บุกถึงเคียฟเสร็จถอยออกมาก่อนใช้เวลาในการทำให้นาโต้แตกแยกกันจะดีกว่าอาจารย์ทวีสุขชี้เห็นว่ามีคนบอกว่าถ้ารางบ้านเราเท่ากับรางของจีนกับประเทศลาวมันรางคนละแบบให้ไปศึกษาที่มองโกเลียเพราะจีนและมองโกเลียใช้รางคนละแบบแต่เขามีรถไฟเชื่อมกันได้คือรางคนละขนาดซึ่งอาจารย์ทวีสุขผมดูจากสารคดีโดยเขายกล้อออกแล้วนำตู้สินค้าอีกคันหนึ่งไปเชื่อมสถานีขนส่งซึ่งกันและกันไม่ใช่ปัญหาปัญหาที่จะเกิดขึ้นคือการรักษาความสมดุลของประเทศมหาอำนาจแต่ถ้าคุณมองเห็นระนองสู่คุนหมิงอันนี้จะทำให้ช่องแคบมาลากาซึ่งความกังวลในจีนเขาจะมีกัมพูชาลงทางนี้เขาจะมีทางออกที่ระนองเขามีออกพม่าตรงนี้เขาจะ happy กันแล้วเรานะแต่แน่นอนฝั่งอเมริกาก็จะไม่ happy แล้วคุณจะทำยังไงกับตรงนี้ตรงนี้เป็นโจทย์ที่เราต้อง balance อำนาจให้ดีมากๆเพราะเหลือเวลาอีกไม่เยอะเมื่อถามถึงคู่แข่งของไทยอย่างสิงคโปร์อาจารย์ทวีสุขตอบว่าแม้สิงคโปร์จะเป็นประเทศปลอดภัยแต่สิงคโปร์ไม่สามารถผลิตอาหารได้เหมือนประเทศไทยที่โครงสร้างพื้นฐาน infrastructure ครบครันแต่ประเด็นคือประเทศไทยนั้นสามารถจะรองรับการเพิ่มอย่างฉับพลันของประชากรจากการอพยพเข้ามาได้หรือเปล่าการอพยพเนี่ยอาจารย์ทวีสุขบอกจะทำให้เกิดอะไรขึ้นเช่นซื้อบ้านทุกราคาที่มีอยู่ที่ค้างสต็อกอะไรตอนนี้เป็นอีเวนต์ไปก่อนก็ได้โปรโมทนั่นโน่นนี่ออกไปแต่ถ้าเมื่อไรที่รัสเซียกับโปแลนด์เกิดปะทะกันให้มองเลยว่ายุโรปทั้งยุโรปต้องมีการอพยพครั้งใหญ่และถ้าคุณคิมยิงลูกจริงเมื่อไหร่ทุกวันนี้เหมือนทำให้อเมริกาและเกาหลีใต้ซ้อมรบเหมือนเสมือนจริงซ้อมกันไปก็ยิงของจริงไปสักคราจะได้เหมือนจริงเกิดตกเมื่อไรคนเกาหลีใต้คนญี่ปุ่นคนไต้หวันก็ต้องอพยพครั้งใหญ่และไปที่ไหนล่ะหากไปนิวซีแลนด์ออสเตรเลียค่าครองชีพตรงนั้นสูงไม่ได้ครบทุกอย่างหรือเขาอาจจะไปเป็นจุดความขัดแย้งด้วยเพราะถ้าจีนไม่ส่งทุกอย่างไปออสเตรเลียก็มีปัญหาทันทีเพราะฉะนั้นแล้วบนความขัดแย้งเราจะต้องประเมินมากกว่าสภาวะปกติมากๆเลยที่สำคัญขอซื้อคำว่าจะจบเมื่อไหร่เพราะสุดท้ายแล้วมันจะจบที่ใครขึ้นมาเป็นมหาอำนาจใหม่นั่นแหละคือจุดจบจริงๆและความรุนแรงระหว่างทางจะเพิ่มขึ้นทั้งความขัดแย้งทางด้านเศรษฐกิจอาจารย์ทวีสุขบอกว่าถ้าเรามองวิกฤตคือโอกาสอย่างเช่นถ้าเราบอกว่าถ้าน้ำมันแพงมีผลกระทบอะไรอันนี้คือโอกาสใหม่ที่เข้ามาเราจะเปลี่ยนตรงนี้ไหมดังนั้นโครงสร้างไฟฟ้ากับโครงสร้างน้ำมันถ้าน้ำมันแพงแล้วไฟฟ้ามันจะแพงตามไหมการใช้วิกฤตครั้งนี้เป็นโอกาสจะมีในช่วงระยะเวลาไม่นานอย่างมาก 5-6 ปีเท่านั้น ซึ่งถ้าประเทศไทยสามารถคว้าโอกาสและการเปลี่ยนแปลงณจุดนี้ได้ทำให้เราสามารถพังงาดขึ้นกลายเป็นหนึ่งมหาอำนาจทางด้านเศรษฐกิจประเทศหนึ่งได้เลย โดยไม่แพ้สิงคโปร์ซะด้วยซ้ำแต่อาจารย์ทวีสุขพูดจบท้ายนะครับว่า แต่ถ้าประเทศไทยเราไม่สามารถแปลงวิกฤตเป็นโอกาส หรือคว้าโอกาสทองในช่วง 5-6 ปีนี้ได้ เราจะไม่สามารถหลุดจากกับดักหนี้ที่เราติดอยู่ในปัจจุบันนี้ไม่ได้เลย ถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับ เมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับ อย่าลืมนะครับท่านผู้ชม